สวัสดีครับ เราจะมาทำการซ่อน root แอปธนาคารนะครับ โดยไม่ต้องลงโมดูลใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้ แอปธนาคารที่ผมใช้นะ มี 3 แอปนะ กสิกร คนละครึ่ง แล้วก็ ของไทยพาณิชย์นะครับ ทีนี้เราไปดูตัว Magisk โมดูลไม่มีนะเดี๋ยวไปดูหน้าโมดูลก่อน โมดูลไม่ได้โหลดอะไรเลย ทีนี้การที่จะซ่อนแอปธนาคาร เราต้องมาติ๊กเปิดตัวนี้นะ ทีแรกมันจะปิดอยู่นะ เราเปิด แต่ 2 อันเนี้ย อันเนี้ยผมไม่รู้คืออะไร ผมปิดแล้วกัน อันนี้ส่วนตัวผมก็ปิด ไม่ใช้ แล้วเราเข้าที่ตัวนี้นะครับ เราไปเปลี่ยนชื่อนะครับ สมมุติเราตั้งชื่อเป็น A เอา A 4 ตัวแล้วกันนะครับ กดตกลงนะครับ ตอนนี้ต้องรอนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้กดเพิ่มแล้วติดตั้งอะไรสักอย่างเนี่ย จำไม่ได้ละ รอครับ รอเนี่ยตอนนี้ บางเครื่องก็ขึ้นมาเลย บางเครื่องก็ช้าหน่อย สุดเส้นทาง ยังไม่มาครับ ยังช้าอยู่ รอเดียวครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ รอนะครับ สร้างมาแล้วยังไม่ขึ้นนะครับ เข้าไปดูใหม่ดิ เป็นชื่อหรือยัง รอนะครับ เดี๋ยวผมไปตั้งเคาะหมายเลขบิวให้มันเร็วดีกว่า มันยังช้า ไปปิดภาพเคลื่อนไหว อันนี้ไม่ใช่ กดผิดนี่ อันนี้เป็น320แล้วกัน มันเล็กสุดได้แค่320ตัวนี้ปิดไปเลย ปิดไปเลย ปิดไปเลย เรารอ จะมาให้ค่าบอ ไม่มาครับ กดสร้างใหม่ เอา A 5 ตัวแล้วกัน มาแล้ว นี่ขึ้นให้กดตกลงแล้วนะครับ รอนานนิดนึงนะ บางเครื่องก็เร็ว บางเครื่องก็นานนะครับ เพิ่มเรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ตัวเนี้ย เอานี้เรากดแช่ ห้ามถอนการติดตั้งนะ กดแช่แล้วลากไปที่คำว่านำออก อันนี้รุ่นMi 10T หรือ T Pro นะ ถ้ารุ่นอื่นผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนกันไหมนะ แต่น่าจะคล้ายๆกันนะครับ แล้วเราเข้าก็จะมันจะเป็น Magisk ตัวใหม่ที่ชื่อที่เราสร้างเป็น A5 ตัวนะครับ กดเข้าไป มาแล้ว กดที่รูปนี้นะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ลง FK นะ เดี๋ยวแค่ซ่อนแอปธนาคารให้ดูก่อนนะครับ กดอันนี้ติ๊กหมดเลย นี่ติ๊กหมดเลย อันนี้ติ๊กหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ติ๊กหมดครับ FK ผมยังไม่ติดตั้ง ผมจะเข้าแอปธนาคารให้ดูก่อนว่าเข้าได้ไหม โดยไม่มีโมดูล ได้แล้วนะครับ ได้ยังไงเดี๋ยวผมเข้ารหัสให้ดู แต่ว่ารหัสไม่เห็นนะ <laughs> เดี๋ยวหันกล้องหนีก่อน รหัสธนาคารผมไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวให้มันขึ้นก่อน แต่ในห้องผมมันอับสัญญาณไง พอเปิดเน็ตมือถือมันจะช้าหน่อย ขึ้นเป็นตัว H เลย มาแล้ว เห็นไหม อันนี้ตัว KBank ตัวล่าสุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูใน Play Store ว่าตัวล่าสุดหรือเปล่า ถ้าดูใน Play Store ขอเปิด Wi-Fi ช้ามากเลย พิมพ์ไปว่า K เดี๋ยวมันก็ขึ้น K Plus เนี่ยกดเข้าไปเลย เห็นไหมครับ เป็นตัวล่าสุดนะ ไม่ต้องอัปเดตเนี่ย เป็นตัวล่าสุด อันนี้ปิด Wi-Fi ก่อน เพราะมันต้องใช้เน็ตมือถือเข้าแอปธนาคารครั้งแรกที่เราแฟลชรอมใหม่หรือเปลี่ยนเครื่องใหม่อะไรประมาณนี้ อันนี้คือการซ่อน root โดยไม่ต้องลงโมดูลนะครับ ใช้ KBank เวอร์ชันล่าสุดได้นะครับ ผมขอเลื่อนกล้องหนีก่อนนะ ใส่รหัสก่อนนะครับ เดี๋ยวผมใส่เลขบัญชีเสร็จแล้วผมขอใส่เลขบัตรประชาชน แล้วก็ใส่รหัสเก่าที่เราเคยตั้งไว้ ใกล้ได้แล้ว รอก่อน โหลดอยู่ มาแล้ว มาแล้ว เนี่ย ห้องผมมันอยู่เอื้ออยู่ตึกกลางเลย มีตึกล้อมรอบมันเลยอับสัญญาณเพราะผมอยู่ชั้นหนึ่งด้วย มันเลยอับ เดี๋ยวให้เข้ารหัสอีกรอบหนึ่ง มา เรียบร้อยนะครับ เข้า อ่ะ โอเค เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ เข้ากสิกรได้ นะครับ พอเข้าได้แล้วเปิด Wi-Fi ถ้ากสิกรเข้าได้ก็ SCB ก็ไม่มีปัญหาเข้าได้ แล้วก็ กระเป๋าคนละครึ่งก็ใช้ได้นะครับ ปัดทิ้งใหม่ ปัดทิ้งใหม่ เข้าใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งเปิด Wi-Fi อ่ะ มาแล้วเรียบร้อย ทีนี้เราไปดูตัวที่ Magisk ว่ามีโมดูลอะไรหรือเปล่า ไม่ได้ลงโมดูลนะครับ เห็นไหมโมดูลไม่มีจบ เดี๋ยวผมอัปเดต Play Store ก่อน ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับซ่อนแอปธนาคารเวอร์ชัน กสิกรตัวล่าสุดเลยนะครับ มือถือรุ่นอื่นนี่ผมไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่าต้องลองทำกันดูนะครับ อันนี้มันเป็นรุ่นMi 10T หรือ T Pro นะ ถ้ารุ่นอื่นก็ลองทำดูก็อาจจะได้ก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทุกรุ่นหรือเปล่านะ ต้องลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ